สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิตตี้จัง Channel ก็ได้เกร็ดเคล็ดลับความรู้ดีๆนะคะ มาทำให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะคะ เคล็ดลับนี้ เป็นการเรียกโชคลาภเงินทองและดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดโชคลาภนะคะ ให้เตรียม ข้าวสารใส่แก้วไว้แบบนี้นะคะ เพื่อจะใช้ไว้ปักธูป ถือเป็นการอุดมสมบูรณ์นะคะ พืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ แล้วก็ส้ม จะใช้กี่ผลก็ได้ตามสะดวก ตามที่เรามีค่ะ ถ้ามีแปดผล ให้ใช้แปดผลนะคะ ถือเป็นเลขมงคล ถ้ามีสี่ผลก็ใช้สี่ผล ใช้ตามที่เรามีและสะดวกเลยนะคะ ส้มนี้จะเป็นส้มสีเหลืองทอง ใช้ดูดโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเข้าบ้านเข้าช่องเรานะคะ พิธีนี้ให้ทำที่หน้าบ้านเราเลยนะคะ หน้าบ้านนี้หมายถึงว่า ทางก่อนที่เราจะเข้าบ้านในตัวบ้านเรานั่นเองค่ะ ก่อนอื่นจะต้องเปิดประตูเพื่อรับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าใครมีประตูเป็นสองฝั่งสองด้าน ให้เปิดทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าใครมีบานเดียว ก็ให้เปิดบานเดียวนะคะ เต็มที่ แล้วก็เตรียม ธูปเก้าดอกนะคะ พิธีนี้ทำได้ตั้งแต่เช้ามืด จนถึงห้าโมงเช้าเท่านั้นนะคะ ถ้าหลังจากนั้นแล้ว ห้ามทำนะคะ ให้ทำได้ตั้งแต่เช้ามืดฟ้าสางมาจนถึงห้าโมงเช้านะคะ พิธีนี้นะคะ ให้วางตรงกึ่งกลางระหว่างประตูเข้าบ้านเรานะคะ หันหน้าเข้าตัวบ้านเราเลยนะคะ เวลาเราจุดธูปให้หันหน้าเข้าตัวบ้านเราเลยนะคะ พอเราจุดธูปมาทั้งหมดเก้าดอกแล้วก็ให้เราตรวจเช็คดูความเรียบร้อยนะคะว่าธูปนั้นติดหมดทุกดอกหรือเปล่านะคะ พอเราจุดธูปมาหมดแล้วนะคะ เราก็พนมมือหันหน้าเข้าบ้านเรานะคะ ให้ตั้งนะโมสามจบแบบนี้ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังเปิดเป็นเงิน ธัมมังเปิดเป็นทอง สังฆังเปิดเป็นข้าวของ ไหลมาเทมานะชาลิติ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ เงินทองไหลมานะชาลิติ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ข้าวของไหลมานะชาลิติ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ผู้คนไหลมานะชาลิติ สาธุ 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 เป็นการเรียกโชคลาภเงินทองนะคะ เคล็ดลับนี้เป็นเคล็ดลับการดูดโชคลาภเงินทอง เข้าสู่ภายในบ้านของเรานะคะ แนะนำให้ทำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ตามที่เราสะดวกให้ใช้ส้มสีเหลืองทองแบบนี้เลยนะคะ ถือเป็นเคล็ดเรียกโชคลาภเงินทองเข้าบ้านค่ะ ง่ายๆนะคะ ทำแบบนี้ลองทำดูนะคะ เพียงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ธูปใช้ทั้งหมด เก้า ดอกนะคะ เป็น เคล็ดลับ ถึงความเจริญก้าวหน้านะคะ เป็นเลขมงคลค่ะ ลองทำดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ